และปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่คืออะไรทราบไหมฮะ เขาไม่ไปแจ้งความ ถามว่าทำไมไม่ไปแจ้งความสุดปีนะหน้าแตกหูฉีกจมูก เยิน บอกว่า ไม่มั่นใจตำรวจว่าตำรวจว่าหนึ่งตำรวจจะเอาข้อมูลไป ตำรวจจะ เข้าข้างหรือดูแลรักษาความถูกต้องหรือเปล่าสองและไม่มั่นใจว่าตำรวจจะข้อมูลไปให้เสื้อแดงทำให้เดือดร้อนไปใหญ่หรือเปล่า มันเป็นแบบนี้นะครับพี่เหลิมครับ มันดูเหมือนว่าปรากฏการณ์สังคมมันทั่วไป เมื่อก่อนฝั่งรัฐบาลก็คิดแบบนี้แหละครับตอนปี15 16 17เนี่ย ก็มาทุบมาตีมาห้อมล้อมคนแถวบ้านผมแบบนี้ครับหนักๆเข้าก็อุ้มหายไปแบบ ทนายสมชายแบบเอกยุทธ์เนี่ย <coughs> ญาติผมเนี่ยโดนอุ้มไป ท้ายสุดเป็นไงครับ ท้ายสุดต้องจับปืนแล้วก็ประกาศสู้ไม่รบนายไม่หายจน ผมเรียนอยากคิดว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในสังคมไทย มีโอกาสทั้งสิ้นแหละครับ ถ้า รัฐบาลผมย้ำนะครับรัฐบาลโฆษกรัฐบาล ออกมาแถลงว่าไง ออกมาแถลงบอกว่า พวกหน้ากากขาวเนี่ยไปยุคนเสื้อแดง ไปโน่น เขาก็เคลื่อนไหว เขา ต่อต้านระบอบทักษิณก็เขาต่อต้านไปดิ ก็คิดแบบร้อยตำรวจเฉลิมว่าสิ ว่าเขาจะมาล้มรัฐบาลได้ยังไงอ่ะ จะมาล้มได้ยังไงอ่ะก็รัฐธรรมนูญรับรองรัฐบาลอยู่มาตามกลไกและกระบวนการของรัฐธรรมนูญ เมื่อล้มไม่ได้เนี่ย ค่อยเขาชุมนุมไปดิ ต้องไปตีไปจัดการพกปืนหรานะครับในงานในเอาที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับที่ขอนแก่นนะครับระดมมานะครับ แจกทั้งเหล้าขาวแจกทั้งเงิน มันอันนี้แหละครับจะนำไปสู่ภาวะของ แรง กด เมื่อแรงกดเป็นแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะส่งผล ผมเรียนนะว่ามันจะส่งผลที่ทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยครับมันเกิดความคับแค้น อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความคับแค้นเนี่ยนะครับ ความคับแค้นที่ผมได้ยินมาเนี่ย ทหาร นอกราชการเนี่ยซึ่งท่านอาจจะคิดว่าไม่มีราคา ทหารนอกราชการเนี่ยนะเขายังมีลูกน้องอยู่ในกองทัพอะ ลูกน้องเขาแบบไหนก็เหมือนกับทางรัฐมนตรีบางคนหรือเพื่อนร่วมรุ่นคุณทักษิณบางคนเนี่ย ก็สามารถที่เอากำลังที่อยู่ในประจำการเนี่ยมาใช้เมื่อตอนพฤษภา53ที่มาแต่งเป็นคนชุดดำนอกเหนือจากที่เสือแดงฝึก อีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในประจำการทั้งทหารและตำรวจก็เป็นลูกน้องเก่าๆทหารเขาจะมีความภักดีต่อความเป็นนาย อาการแบบนี้ เมื่ออีกฝั่งหนึ่งทำได้ก็อย่าคิดอีกฝั่งหนึ่งทำไม่ได้และสังคมมันจะ ไปจบลงตรงไหนล่ะครับนี่ครับเป็นสิ่งที่ อยากจะ เรียนท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและก็เรียน ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับ ต้องปราม ตำรวจต้องทำหน้าที่ ถ้าตำรวจไม่ทำหน้าที่รัฐบาลไม่ปรามท่านนายกไม่ปรามรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ปราม ร้อยตำรวจเฉลิมไม่ปรามคนเสื้อแดงที่ไปคุกคามไอ้การชุมนุมของอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นการชุมนุมที่ไปแค่ยืนถือป้ายนะครับไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวปิดถนนหนทางเคลื่อนจนเขาติด เดือดร้อนไปทั้งจังหวัดทั้งกรุงเทพมหานครมันจะทำแบบนั้น เรื่องนี้นะครับก็ฝากให้ ได้ใคร่ครวญนี่แหละครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ ถือว่านะครับไปตัวทัน นะครับในการพิจารณาเรื่องนี้ผมจะบอกนะขบวนการหน้ากากขาวเนี่ยนะครับภายในเดือน2 เดือนนี้นะครับ จะยิ่งเติบโตเป็นแสนคน ผมวัดจากอะไรคุณวัฒนพงศ์คุณสิรินาคุณณัฐพงศ์ทราบไหมครับ
หน้ากากคุณขายดีละสิ
ถูกต้องครับ
เมื่อเช้านะ คุณสนธิญาณเขาคุยกันเรื่องหน้ากากขาวว่าขาดตลาดดิฉันก็เลยบอกว่าคุณสนธิญาณก็ทำขายคุณภัทราก็เลยฝากคำถามว่าคุณขายราคาแพงเกินกว่าปกติหรือเปล่า50 บาท
50 บาทไม่แพง
ก็เลยบอกเขาคุณภัทราก็ถามฝากถามถึงว่าค้ากำไรเกินควรหรือไม่
น้องโม่งน้องโม่งในตลาดขายอยู่120 150
<laughs> น้องโมกเดี๋ยวพรุ่งนี้บอกให้
เอาที่สำเพ็งเห็นบอก75 80อะไรอย่างงี้
นี่เขาขาย 50 บาทเองคุณภัทราเขาอาจจะ
อ่า
ขาย 50นะและทำตำหนิไว้ด้วยนะ
ซื้อได้ถูกกว่านี้ ค่ะ
ที่รู้ว่าคนที่ซื้อไปขายต่อไม่ควรจะไปขายโกงราคา
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ฟังที่มีแบบนี้อีกมีมาขอซื้อแบบนี้นะ ขอซื้อ 1,000 ชุด ไม่ใช่ถึงขอซื้อ200 ชุด 10,000ใช่ไหม200 ชุดเนี่ย
อืม
ขอซื้อ200 ชุด แล้ว เอาไปแจกให้ใครก็ได้มีแบบนี้อีก
โอ้โห
ผมถือว่า
เดี๋ยวจริงๆแล้วหน้ากากขาวมันแจกให้ใครก็ได้ไม่ได้นะ
ผม
<laughs> มันต้องให้คนที่เขาอยากได้
ไม่ใครก็ได้ที่อยากจะได้
อ่าเอา
ให้แจ้งความประสงค์มันเขาซื้อแจกเลยซึ่งผมก็เรียนว่า
อืม
ผมนะมีคนก็บอกนะช่วยกันซื้อนะส่วนหนึ่งก็ใช้กันส่วนหนึ่งก็สงสารคุณสุริยานนะขาดทุนอยู่เดือนหนึ่ง 3-4 ล้านสี่ตัวมาแบบอ้อนลูกอ้อนครับลูกอ้อนเอาละเวลาได้สมควรนะวันนี้เนี่ยความจริงผมมาทอดผ้าป่าอยู่ที่จังหวัดอุดรราชธานีนะครับเฮ้ย
อืมอืม
อุดรธานีเดี๋ยวสนธิญาณจบคอขาด อุดรธา
อุดรธานีค่ะ
นีนะครับก็อนุโมทนาบุญสำหรับท่านผู้ฟัง ทุกท่านครับและก็พวกเราทั้งสามคนด้วยครับ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญครับ
กราบลาครับสวัสดีครับ
อนุโมทนาครับ
คุณสนธิญาณจะถามหน่อยเรื่องรถคุณเฉลิมเป็นยังไงเห็นที่แรกจะพูดเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ตายแล้วยังมีเวลาใช่ไหม
มีได้นาทีนึงอ่ะ
โอ้ไม่ นาทีหนึ่งอะค่ะ
เอานาทีหนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องรถคุณเฉลิมเนี่ยนะครับงานนี้เนี่ยนะครับมีเล่นกัน ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยเป็นการสร้างอะไรนะ
เล่นละครหรือเปล่า
เป็นสร้างฟอร์มเมื่อผมมาคิดแบบนั้นไม่ใช่
คือคนที่ไปร้องเนี่ยกลายเป็นคุณเรืองไกลลิกิตวัฒนะไปไง
ไม่ก็มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าเรืองไกรเล่นละครเฉลิมหรือเปล่า
เล่นละครหรือไม่
อืม
ไม่เลยเฉลิมโกรธมากเลยให้สัมภาษณ์ที่ ทำเนียบวันนี้คุณบุญบนเล่าให้ผมฟังละเอียดเลยแล้วบอกว่า ประเด็นสำคัญที่คุณเฉลิมมาพูดมีคนในพรรคเพื่อไทยหรือเสื้อแดงเนี่ยแต่คุณเฉลิมยังไม่บอกว่าคุณเฉลิมไปสั่งดีเอสไอให้เล่นงานคุณชัดชลวร อ้าวทีนี้คุณชัดชลวรเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ ตุลาการ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืม ครับ
รัฐธรรมนูญคุณเฉลิมบอกให้ไม่ถูกต้องผมพิจารณาแล้วผมไม่ทำคุณเฉลิมบอกนี่ตัวเองมีคุณธรรมอ่ะ ไม่ทำตามคำสั่งเลยมาเล่นกันเอง อ้าว เราจะสืบเนี่ย101เนี่ยเดี๋ยวจะตามมันช่วยตามแกะกันว่าใครแหละคือไอ้ม่วงตัวนี้ความจริงร้อยตำรวจเอกเฉลิมควรจะบอกด้วยว่าเป็นสอสูงยาวหรือไม่
ค่ะ
นะ อ้าวสอเตี้ยดำยังไงรหัสได้เลยนี่ควรจะเปิดเผยรหัสหน่อยแล้ว
ซอสูงยาวจะช่วยกันหาคุณสนธิญาณขอบพระคุณนะคะ
ได้ ไม่
สวัสดีครับ
ผมจบเรื่องครับผม
เวลาหมดแล้ว นะคะ
เอาไว้ค่อยตามต่อเรื่องคดีรถหรูนี่ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจนะแต่ช่วงนี้เรื่องข่าวนี่มีความสนใจหลากหลายเรื่องเหลือเกินขณะเดียวกันรถหรูเองก็ยังไม่ได้จบตอนที่รถไฟไหม้เป็นคดีฮือฮาขึ้นมาเดี๋ยวเราคงมาตามติดตามกันต่อว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาคุยกันเพราะว่ามีการโอนเงินไปมาเลเซียกันด้วยนะคะเอาละค่ะส่งท้ายค่ะสำหรับใครที่มีฝันแล้วก็อยากจะทำธุรกิจมีแคมป์สำหรับคุณนะคะเป็นสุดยอดเรียลิตี้เกมโชว์ชวนมาท้าฝันคือแข่งกันทำธุรกิจนะคะใครที่ได้โอกาสร่วมแคมป์เนี่ยก็คือเป็นการปูพื้นธุรกิจผู้ที่เข้ากิจกรรมนี้ได้ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจพนักงานที่มีเงินเดือนนิสิตนักศึกษาปริญญาไหนก็ได้นะคะจะได้ไปค้างคืนกันเป็นหมู่คณะที่โรงแรมสยามแอทสยาม29 กรกฎาคมถึง 5 สิงหาคมนะคะแล้วก็จะมีรางวัลกันด้วยนะคะรางวัลนั้นก็คือในส่วนผู้เข้าแข่งขันทั้ง 9 ท่านที่ คว้าโอกาสเนี่ยจะได้เข้าแข่งขัน Reality Game Show ชิงเงินรางวัล 1 ล้านบาทแล้วก็มีประกาศนียบัตร SME มีตังเยอะนะคะก็ส่ง คลิปทำคลิปแล้วก็ส่งกันมาพร้อมกันทั่วประเทศ 11 มิถุนายนก็ทำกันแล้วสิที่ Central World Zone Eden นะคะหรือว่าจะถ้าส่งคลิปทาง Facebook SME มีตังเยอะเข้าไปที่นั่นแล้วก็ส่งได้จนถึงวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ
เรื่องนี้ต้องขยายนะครับ ฟังไม่ทันวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังต่อหรือว่าช่วงหน้าคุณชลินอาจจะสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มาค่ำๆเรามาเล่ากันอีกครั้งหนึ่งผมก็สนใจว่าผมสมัครได้ไหมคุณ
เดี๋ยวสรุปอีกทีค่ะ ได้สิคะ
ช่วงนี้ผมไม่มีตังค์ไงผมเลยสนใจ
คุณเป็นเจ้าของธุรกิจไงคะ
ผมอยากได้ช่วงอะไรมีตังค์เยอะเดี๋ยวผมสนใจ
SME มีตังค์เยอะ
<laughs> เอาละครับลาครับ
ปากซอย101
โดยดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิต ใหม่ล่าสุดยาสีฟันซอลส์อินเทนซีฟกัมแคร์พลังเกลือเข้มข้น ลดปัญหาเหงือกเร่งด่วน รอทำไมดูแลด่วน